สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับ แผ่นกระทะมันไหลตกจากเตานะครับ อืม เคยมีหลายๆคนนะทำขนมแล้วแล้วชอบแผ่นกระทะมันชอบหลุดใช่ไหมมันชอบไหลออก ออกจากอ่าเตาใช่ไหม เอออันนั้นนะมันเกิดจากมันเกิดจากว่าตัวล็อกที่อยู่ด้านล่างของแผ่นอ่ะมันไม่พอดีกับตัวตัวโครงเตาอะนะครับ ทีเนี้ยมันทำให้มันมันล็อกล็อกไม่พอดีแล้วเวลาเราแคะขนมแล้วมันเกิดอาการแบบว่าขนมมันเหนียวติดกระทะใช่ไหมแล้วเราก็ใช้แรงแคะแคะออกไปมันทำให้กระทะมันไหลบางตัวเนี่ยอาอาจจะถึงกับ ไหลแล้วก็ตกลงไปได้เลยตกลงไปจากหัวน็อตที่มันวางรองอยู่นะครับทีเนี้ยคลิปนี้ผมก็เลย อ่ะมาแชร์วิธีการแก้ปัญหาของผมดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดู ตัวเตากันนะครับ นี่จะพลิกแผ่นขึ้นมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นกระทะของกระทะของเตารุ่นรุ่นเก่าที่เป็นของบุญตะเลิศอยู่นะครับ แต่ว่าโครงตัวนี้เป็นโครงที่ผมทำมาขึ้นมาใหม่นะ แต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาก็คือเหมือนกันนะครับ เดิมๆมันจะมีไอตัวเหล็กสี่ตัวนี้เชื่อมมา ใช่ไหมเชื่อมมาตรงตรงขอบอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าไอตัวเนี้ย นี่เห็นไหมตัวนี้คือเราเชื่อมขึ้นมาใหม่นะครับ ดูนะเนี่ย เป็นตัวที่เราเชื่อมขึ้นมาใหม่ นี่นะครับ เป็นตัวที่เราเชื่อมขึ้นมาใหม่โดยโดยใช้ อันนี้มันเป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับท่อเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วแล้วก็เอามาตัดที่ความยาวประมาณ ห้ามิล ห้าถึงสิบมิลไม่เกินสิบมิลนะอันนี้ ไม่เกินสิบมิลนะครับเราก็เอามา ยึดยึดบนกระทะเนี่ยทั้งสี่มุมนะครับ ให้มันอยู่ ตรงหัวน็อตนะครับมันจะมีหัวน็อตทั้งสี่หัวเนี่ยอยู่บนกระทะเอาไว้ปรับ ไว้ปรับไม่ให้กระทะมัน กระดุกกระดิกอะไรเงี้ยนะครับให้มันเสมอกัน พอพอวัดระยะได้แล้วเราก็มาเชื่อม เหล็กเนี่ยทั้งสี่มุมติดไว้นะ ก็ให้ร้านเหล็กเชื่อมให้นะครับ แล้วว่าเวลาใช้งานเราก็ครอบ ครอบลงไปพอดีอย่างนี้นะ มันก็จะช่วยไม่ให้มันมันตกละ นะมันก็จะขยับได้นิดนึง แต่มันก็จะไม่ตกนะครับมันก็จะไม่ไหลตกจากหัวน็อตนะ อืม โอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับวิธีแก้ปัญหาเอาไปให้ร้านทำให้นะครับใครทำเองไม่ได้ก็ให้ร้านทำให้ สำหรับวิธีการแก้ปัญหานะครับกระทะไหลตก จากเตาเนี่ย ก็สามารถที่จะไปให้ช่างเชื่อม ให้ร้านเหล็กอะไรเงี้ยเขาแก้ให้ทำให้นะครับ ก็จะดีขึ้นนะ แต่สำหรับเตาที่ซื้อไปจากผมเนี่ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเป็นเตารุ่นใหม่นะครับ ผมจะยึดแบบนี้ไว้ให้เลย นะครับ มันจะไม่มันกระทะก็จะไม่ไหลตกละนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะลากันเพียงนี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครมีปัญหาอะไรก็ส่งเข้ามาถามได้นะครับที่เพจบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพนะครับหรือใน YouTube บ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ